การวิ่งเนี่ยไม่ใช่มีรองเท้าคู่หนึ่งก็วิ่งได้เลยนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าการวิ่งตามหลักกลศาสตร์เนี่ยจะเป็นยังไง ข้อ 1 การวิ่งกับการเดินแตกต่างกันยังไง 1.1 นะครับ การเดินจะมีเท้าข้างใดข้างหนึ่งอยู่บนพื้นเสมอ ส่วนการวิ่งจะมีจังหวะที่เท้าทั้งสองข้างอยู่กลางอากาศนะครับ ข้อ 1.2 การเดินจะใช้ขาข้างหนึ่งค่อยๆถีบตัวไปข้างหน้าเวลาเดียวกับขาอีกข้างหนึ่งค่อยๆเอาเท้าแตะพื้นนะครับ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลไร้รอยต่อนะครับ ส่วนการวิ่งจะต้องถีบตัวด้วยขาข้างหนึ่งให้ตัวลอยขึ้นไปกลางอากาศ แล้วก็ต้องเอาขาอีกข้างหนึ่งรับแรงกระแทกตอนที่ตัวตกลงมาบนพื้น ข้อ 1.3 นะครับ คนเราเกิดมาก็เดินได้เลยโดยไม่ต้องฝึก แต่ว่าการจะวิ่งไกลๆมันต้องฝึกนะครับ เพราะว่ามีจังหวะที่เท้าลงมากระแทกพื้นมันต้องรับแรงกระแทก แล้วยังต้องออกแรงถีบตัวไปข้างหน้าให้ตัวลอยขึ้นอีก มันก็เลยทำให้คนที่วิ่งเกิดปัญหาบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนทักษะ ข้อ 2 การเลื่อนจุดศูนย์ถ่วง ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจจุดศูนย์ถ่วงก่อนนะครับว่ามันคืออะไร วัตถุทุกอย่างจะมีจุดจุดหนึ่งที่น้ำหนักทั้งหมดของมันมารวมตัวกันอยู่นะครับ แล้วถ้าจุดจุดนี้อยู่ตรงกับฐานที่รองรับในแนวดิ่งพอดี มันก็จะไม่ล้มนะครับ ไอ้จุดจุดนี้จะเรียกว่าจุดสมดุลก็ได้ อย่างเวลาที่เรายืนนะครับ เราไม่ล้มก็เพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายมันจะอยู่กึ่งกลางลำตัวนะครับ ระบบทรงตัวของเราจะรักษาให้จุดศูนย์ถ่วงตรงนี้มันอยู่แนวเดียวกับเท้าเราที่เป็นฐานรองรับพอดีนะครับ อย่างเวลาที่เราเดินจุดศูนย์ถ่วงก็จะตรงกับกึ่งกลางระหว่างก้าวทั้งสองข้างตลอดเวลานะครับ การเดินก็เลยเป็นเรื่องที่มั่นคงไม่หกล้มง่ายๆ แต่ในการวิ่งมันไม่เหมือนกันนะครับ การวิ่งเราจะเอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เหมือนจะหน้าขมำอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราจะต้องเลื่อนตำแหน่งของจุดศูนย์ถ่วงน่ะ ให้มันเกือบๆจะหลุดออกจากแนวเท้าที่เป็นฐานรองรับร่างกายของเรานะครับ ก็เพื่อที่ว่า ข้อ 2.1 นะครับ วิ่งด้วยระบบอัตโนมัติ การที่เรายืนได้โยนไม่ล้มก็เพราะว่าร่างกายมีระบบการควบคุมการทรงตัวนะครับ ที่จะคอยปรับท่าทางปรับตำแหน่งเพื่อให้จุดศูนย์ถ่วง มันอยู่บนเท้าของเราตลอดเวลานะครับ เราไม่ต้องไปคิดอะไรเพื่อทำเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าร่างกายมันมีระบบประสาทที่มันสั่งงานกล้ามเนื้อให้ทำงานอย่างอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าในการวิ่งเราก็ใช้กลไกตัวนี้แหละครับ ที่ทำให้เราก้าวขาวิ่งออกไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องคิดว่าจะก้าวเท้าแบบไหนอะไรยังไงนะครับ หลักการก็คือว่า พอเราเอนตัวไปข้างหน้า จุดศูนย์ถ่วงมันจะหลุดออกจากแนวเท้าของเราไปด้านหน้านะครับ ระบบประสาทการทรงตัวมันก็จะกลัวว่าเราจะหกล้ม มันก็จะสั่งงานกล้ามเนื้อขาของเราให้รีบก้าวออกไปไปรองรับจุดศูนย์ถ่วงตรงนั้นไว้นะครับ แล้วพอเราก้าวเท้าออกไปนะครับ จุดศูนย์ถ่วงมันก็เคลื่อนไปข้างหน้าตามตัวของเราพอดีนะครับ มันก็จะหนีเท้าเราไปอีก ระบบการทรงตัวก็เลยสั่งงานให้เราก้าวขาไปเรื่อยๆเพื่อไล่ตามจุดศูนย์ถ่วงให้ทันนะครับ มันก็เลยทำให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างต่อเนื่องราบรื่น โดยที่ไม่ต้องไปคิดอะไรนะครับ ข้อ 2.2 ช่วยให้เคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น ด้วยมุมของข้อต่อสะโพกหัวเข่าข้อเท้าของเราอะครับ มันจะมีมุมการเคลื่อนไหวที่มันตั้งฉากกับพื้นโลกนะครับ ถ้าลำตัวของเราตั้งตรงแล้วลองกระโดดขึ้นเราก็จะทำได้แค่กระโดดขึ้นไปด้านบนตรงๆเท่านั้นเองนะครับ มันจะโดดขึ้นไปข้างหน้าได้นะเราต้องโน้มตัวไปข้างหน้าก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับ การที่เราจะผลักดันร่างกายไปข้างหน้าน่ะ มันก็จะฝืนร่างกายมากนะครับ เพราะว่าข้อพับของเรามันเป็นมุมที่จะดีดขึ้นด้านบน ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะถีบตัวไปข้างหน้า เราก็ต้องโน้มตัวไปนะครับ เพื่อปรับมุมของข้อต่อให้มันเอียงไปด้านหน้าสักหน่อยนึง เวลาเราออกแรงที่ข้อพับของเรา มันจะได้เกิดแรงผลักไปด้านหน้ามากขึ้นนะครับ ข้อ 2.3 ปรับการเคลื่อนที่บนอากาศนะครับ เนื่องจากการวิ่งเป็นการดีดตัวขึ้นไปกลางอากาศนะครับ ถ้าเราทำไม่ดีทำไม่ถูก มันก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบกระเด้งกระดอน เหมือนกับกบกระโดดไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องการการเคลื่อนที่ที่มันมีประสิทธิภาพก็เหมือนกับรถที่มันเคลื่อนที่ไปด้วยล้อเคลื่อนที่ไปในแนวนอนนิ่งๆเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่แบบกระเด้งกระดอนขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างนี้มันเสียพลังงาน เราสามารถลดการลอยตัวขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ด้วยการใช้เทคนิคเหมือนกับการขี่รถวิบากนะครับ เวลาที่เขากระโดดขึ้นเนิน ที่เขาลอยตัวกลางอากาศเป็นเส้นโค้งแล้วก็ตกลงบนพื้นนะครับ เขาสามารถปรับวิถีความโค้งของการลอยตัวได้ด้วยการปรับจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายนะครับ อย่างถ้าอยากจะให้ลอยขึ้นให้สูง เขาก็จะดึงรถให้ไปด้านหลัง แต่ถ้าอยากให้มันพุ่งไปด้านหน้าลอยต่ำๆ เขาก็จะโน้มตัวให้จุดศูนย์ถ่วงอยู่ด้านหน้านะครับ การวิ่งมันก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราอยากจะดีดตัวขึ้นไปกลางอากาศแล้วให้มันไม่ขึ้นไม่สูง แต่ว่าเน้นพุ่งไปด้านหน้า เราก็ต้องให้จุดศูนย์ถ่วง อยู่ด้านหน้าสักหน่อยนึงนะครับ มันก็จะช่วยให้การดีดตัวของเราไปด้านหน้ามากกว่าด้านบน ข้อ 3 ใช้โมเมนตัม เพราะอย่างที่บอกในตอนแรกว่าการวิ่งต้องออกแรงดีดตัวให้ลอยขึ้นไปกลางอากาศใช่ไหมไอ้ลำพังแรงจากการก้าวขาเหมือนกับการเดินนะครับ มันไม่พอหรอกครับ เราจึงต้องเสริมแรงด้วยการสร้างโมเมนตัมจากลำตัวด้วย มันเป็นการวิ่งที่ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายนะครับ มาสร้างแรงวิ่งทำให้สามารถสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาผลาญไขมันได้มากกว่าการวิ่งที่เอาแต่ดีดขาไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนว่าโมเมนตัมคืออะไร 3.1 รู้จักโมเมนตัม โมเมนตัมไม่ใช่แรง ไม่ใช่พลังงานในการเคลื่อนที่นะครับ แต่โมเมนตัมมันจะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุเกิดการเคลื่อนที่ มันจะมีมากน้อยเป็นไปตามน้ำหนักแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ เมื่อโมเมนตัมเกิดขึ้นแล้วมันจะไม่หายไปเฉยๆนะครับ มันจะต้องถ่ายเทไปสู่วัตถุอื่น เมื่อได้มีการสัมผัสหรือว่าชนกัน โมเมนตัมมันเข้าใจยากนะครับเขาเลยสร้างอุปกรณ์ที่เรียกว่าเปลของไอแซคนิวตันหรือว่าโมเมนตัมบอล เพื่อแสดงการมีอยู่ของโมเมนตัมนะครับ อย่างสมมุตินะครับถ้าโลกนี้มันไม่มีโมเมนตัมเลย ถ้าเรายกลูกบอลให้มันกระทบกัน ลูกบอลก็แค่สะดุ้งสะเทือนนิดหน่อยแล้วก็จบแค่นั้นนะครับ แต่พอมันมีโมเมนตัม ตอนที่ลูกบอลกระทบกันนะครับมันก็จะมีการถ่ายเทโมเมนตัมไปสู่ลูกบอลอีกฝั่งหนึ่งให้มันลอยขึ้นมาได้เหมือนเวทมนต์เลย แล้วพอมันเหวี่ยงกลับมากระทบกับลูกบอล มันก็จะส่งโมเมนตัมมาถึงลูกบอลอีกฝั่งหนึ่งที่เรายกขึ้นมาตอนแรกให้มันเด้งขึ้นมาอีก แล้วมันก็จะกลับไปวนไปวนมาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมมันจะไม่หายไปไหนจากระบบนะครับมันจะวนกลับไปกลับมานะครับมันแค่เปลี่ยนเป็นแรงที่ทำให้ลูกบอลเด้งขึ้นแล้วพอลูกบอลเด้งขึ้นกลับมากระทบกันมันก็จะถ่ายเทโมเมนตัมกลับมาที่เดิมอีก ก็วนไปวนมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ข้อ 3.2 โมเมนตัมในร่างกาย เปลของนิวตันแสดงให้เห็นว่าโมเมนตัมสามารถเก็บรักษาแล้วก็ถ่ายเทไปมาอยู่ในวัตถุได้ใช่ไหมฮะ ร่างกายของเรามันก็เป็นวัตถุที่สามารถสร้างโมเมนตัมแล้วก็ถ่ายเทไปตามอวัยวะต่างๆได้เหมือนกัน ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือการชกมวยครับ อย่างการออกหมัดเนี่ย ถ้าแค่ยืนนิ่งๆแล้วก็ยืดแขนออกไปเร็วๆแบบนี้ถึงต่อยโดนนะครับคู่ต่อสู้ก็ไม่เจ็บนะ เทคนิคการออกหมัดน่ะเขาถึงต้องเสริมแรงด้วยโมเมนตัมนะครับด้วยการบิดส้นเท้า พอบิดส้นเท้าจะเกิดโมเมนตัมนะครับแล้วโมเมนตัมมันจะต่อเนื่องไปถึงสะโพกส่งไปถึงไหล่ แล้วพอโมเมนตัมไปถึงไหล่แล้วถึงค่อยออกหมัดนะครับแขนมันจะเป็นแค่เครื่องมือในการส่งโมเมนตัมไปสู่เป้าหมายเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าน้ำหนักหมัดทั้งหมดน่ะ มันจะเกิดจากการสร้างโมเมนตัมจากเท้าถึงไหล่นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าทำไมแค่การบิดส้นเท้า มันถึงสร้างโมเมนตัมได้มากมายนะครับ ก็ต้องมาดูการทดลองด้วยโดมิโนนะครับ คนทดลองเขาสามารถล้มโดมิโนขนาดใหญ่ด้วยการออกแรงแค่ใช้ไม้จิ้มฟันสะกิดโดมิโนตัวเล็กจิ๋วตัวแรกเท่านั้นเองนะครับ เหตุผลที่เป็นแบบนี้ได้ก็เพราะว่า โมเมนตัมมันเป็นผลรวมระหว่างน้ำหนักกับการเคลื่อนที่นะครับ การที่โมเมนตัมในโดมิโนถ่ายเทไปสู่โดมิโนตัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็หมายความว่าผลรวมของน้ำหนักมันก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับโมเมนตัมมันก็เลยมากขึ้นเรื่อยๆไปด้วยนะครับตามน้ำหนักของโดมิโน จนเกิดโมเมนตัมมากพอจะล้มตัวใหญ่ได้ในที่สุดนะครับ ดังนั้นนะครับการขยับเท้าเล็กน้อยตอนออกหมัดนะครับ มันไม่สร้างน้ำหนักหมัดหรอกครับแต่ว่าสามารถ ถ่ายเทโมเมนตัมจากการบิดส้นเท้าไปสู่อวัยวะที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างสะโพกหรือว่าหัวไหล่นะครับ โมเมนตัมมันก็จะเกิดการสะสมทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนกับการสะกิดไม้จิ้มฟันแล้วเกิดแรงไปล้มโดมิโนตัวใหญ่นั่นแหละครับ ข้อ 3.3 โมเมนตัมในการวิ่ง อย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องการชกมวยนะครับ มันก็เหมือนกับการสร้างโมเมนตัมในการวิ่งนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเป็นการกลับทิศทางการเคลื่อนที่ของโมเมนตัมนะครับ ก็คืออย่างการออกหมัดน่ะมันเริ่มจากเท้าไปถึงแขนใช่ไหม แต่การวิ่งอ่ะมันจะสร้างโมเมนตัมจากแขนไปถึงเท้านะครับ สำหรับโมเมนตัมที่ใช้ในการวิ่งนะครับ มันไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนกับการล้มโดมิโนหรือว่ารถที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ แต่จะเป็นการเคลื่อนที่ที่เป็นแบบส่วนโค้งรอบจุดหมุนนะครับ เราเรียกว่าโมเมนตัมเชิงมุม จุดหมุนมันก็จะอยู่ในแนวกึ่งกลางลำตัวนะครับ กึ่งกลางลำตัวมันเป็นแกนการหมุนของไหล่แล้วก็สะโพกนะครับ ที่จะบิดไปมานะครับ เพื่อสร้างโมเมนตัม แล้วก็จะส่งโมเมนตัมเนี่ยไปที่ขา มันก็จะมีกลไกการทำงานเป็นขั้นตอนแบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ คือการแกว่งแขน การแกว่งแขนไปมานะครับ น้ำหนักและความเร่งจากการแกว่งแขนน่ะ มันก็จะเกิดโมเมนตัมนะครับ แล้วโมเมนตัมอ่ะมันก็จะถ่ายเทไปที่หัวไหล่ 2 เมื่อไหล่จะรับโมเมนตัมนะครับ ก็จะเกิดแรงที่ทำให้ไหล่บิดไปมาตามการเคลื่อนที่ของแขนนะครับ ข้อ 3 นะครับ ไหล่ที่บิดไปมานะครับ มันก็จะเกิดโมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมก็จะส่งต่อไปที่กลางลำตัวนะครับ ไปที่กล้ามเนื้อหน้าท้องกับกล้ามเนื้อหลังนะครับ กล้ามเนื้อมันก็จะเกิดการบิดตัวนะครับ เกิดการบิดลำตัว ไอ้การบิดลำตัวนะครับ ข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 มันก็จะส่งโมเมนตัมไปที่สะโพกนะครับ ถ้าเป็นจังหวะที่แกว่งแขนไปด้านหน้า ก็จะเกิดโมเมนตัมที่ทำให้สะโพกถูกดึง ไปด้านหน้าตามไปด้วย ข้อ 5 นะครับ เมื่อสะโพกถูกโมเมนตัมดึงไปด้านหน้านะครับ ร่างกายมันจะเสียสมดุลนะครับ ร่างกายจะรักษาสมดุลด้วยการถ่ายเทโมเมนตัม ด้วยการเหวี่ยงต้นขาไปด้านหลังนะครับ จังหวะนี้มันก็คือจังหวะที่เปรียบเหมือนการชกมวย คือเป็นจังหวะที่เหวี่ยงหัวไหล่เพื่อเตรียมออกหมัดนะครับ ข้อ 6 นะครับ จังหวะที่เหวี่ยงสะโพกนะครับ มันก็จะถ่ายโมเมนตัมไปที่หัวเข่าแล้วก็เท้านะครับ ข้อ 7 นะครับ จังหวะที่เท้าออกแรงกดพื้นเพื่อถีบตัวออกไปมันก็คือการถ่ายเทโมเมนตัมลงสู่พื้นในที่สุดนะครับ มันก็จะเกิดแรงปฏิกิริยาที่เกิดจากแรงที่มันกดพื้นนะครับ แรงปฏิกิริยาก็จะผลักดันตัวเราไปข้างหน้า มันก็จะเป็นการจบการเคลื่อนไหวหนึ่งรอบนะครับ